เป็นตัวเลยนะร้านเนี้ย
มีเนื้อกุ้งด้วย
ไม่ใช่วิญญาณกุ้งนะ กุ้งเป็นตัว ใส่กุ้งเป็นตัวตัว10 บาทแต่ใส่กุ้งเป็นตัวเลยนะร้านเนี้ย ดูดิ
เบอร์ 9เบอร์ 9
นี่ไงดูดิดูกุ้งเดี๋ยวดูกุ้งดิ นี่ดูกุ้งมีกุ้งทุกอันเลย มีกุ้งทุกอันเลยนะ ดูดิ ว่าแล้วทำไมคนรอนาน มีกุ้งทุกตัว ไป มีกุ้งทุกตัว แม่ชิมยังขมไหม ขมไหม ชิมดูขมไหม ใช่เห็นมันเปิดฝา
ผมไม่ผมก็อร่อยร้านเนี้ย
ไป
วันเขาคนแน่นมากวันนี้คนมาเยอะมาก
หัวคนเยอะมากเลยวันนี้ดูดิ50 บาท
อ๋อ
แกะไม่ออก
เขาจะเก่ง เก่งขนาดเมื่อกี้พูดกับดาวบอกว่าตังจะเก่ง
อร่อย
นี่หนักอีก
คนเยอะอะ คนเยอะ ไปแนวนี้ก่อนไหม ลำไยร้านลำไย หมูกรอบเสียบไม้ หมูกรอบเสียบไม้
ยากเลย
ไม้ละ20ขายดีเนาะ ขายดีไหมไม้อะ
ต่อเนื่องครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับมีทั้งสับเป็นขีดก็มีเป็นไม้ก็ต่อเนื่องครับ
วันนี้มากี่โล
ประมาณสัก100นิดๆครับ
100 โล หมูกรอบประมาณ100 โล
แต่หมูสดที่ใช้2วันจริงๆอะผมเตรียมไว้270โลครับ
ขึ้นเรื่อยๆครับ
270 โล
หมูสดนะครับ
ขายดีมากเลยหมูกรอบร้านนี้
ลงทุนซื้อตู้ช่องตู้แช่อย่างดีเลยครับเพื่อคุณภาพที่ดี
ต้องขอบคุณพี่เอกเขานะ
ต้องขอบคุณพี่เอกอีกครั้งหนึ่งครับและขอบคุณ YouTube ทุกๆช่องครับ
เออ
ที่ให้การประชาสัมพันธ์ครับ
ใช่ถ้าไม่ได้พี่เอกนะไม่ดังนะ
ทำป้ายรังทำป้ายสวยๆอยู่ครับ
พี่ยา พี่ยาไม่ใช่ผม พี่ยา
ร้านเนี้ยดังสุดแล้ว
ดังกว่าพี่ยาไม่ดังกว่าผม
ดังสุดแล้วร้านเนี้ย มา ร้านเกี๊ยว10 บาทเกี๊ยวหมูเด้ง เฮ้ย อะไรวะ ร้านกุ้งร้านกุ้ง
สวัสดีครับ น้ำจิ้มสุดแซ่บครับ
กุ้งเผา
น้ำจิ้มสุดแซ่บ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
พี่ยาชิมเลยครับ
โหไม่พี่ยาไม่กิน
มีกุ้งแม่น้ำก็มีนะครับผ่าเผา
ฮะเฮ้ยมาดูนี่อันนี้มาใหม่อันนี้ นี่มาใหม่
แม่น้ำผ่าเผาครับ
โอ
กี่บาทกี่บาท
้ย
ชุดละ200ครับ6ตัวประมาณครึ่งโลครับตัวใหญ่
โอ้ยถูกอ่ะ
รัดชีสรัดชีส
นี่ครับสดสะอาดปลอดภัย
อ๋อ
อันนี้ก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ
อยากกินอันนี้
ได้เลยครับ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมากิน อยากเดี๋ยวพี่ยาเนี่ยตัวนู้นตัวนู้น
พี่ยาใส่ชีสไหมครับ
ใส่ เดี๋ยวพี่ยามากินให้เดี๋ยวพี่ยามากิน
ใส่ชีสก็ 350 200ครับผม
ร้านนี้ขายดีมาก
เฮ้ย
นี่ค่ะ
นี่
ร้านนี้ขายดีขายดีร้าน
วันนั้นผมกินแล้วอร่อย
ขายดีมากร้านนี้ดีมาก
นี่นะครับเผามา
นี่อ่านคอมเมนต์บ้างเด้
ครับ
ดูราคานั่งกินเนี่ย โอ้ย ลูกค้าเยอะมากวันนี้ เยอะ
ขอดูทุกร้านเลยค่ะ
เนี่ยผืนละ 50
อยากกินน้ำลำไยมากๆแถวบ้านไม่เหมือนร้านพี่ยาเลยจ้ะ
เนี่ยผืนละ50ลายลิซ่า ลายลิซ่าใส่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยววันเกิดพี่ยาพี่ยาจะใส่ผ้าถุง
จริงเหรอ
พี่ยาจะแต่งชุดไทยให้ดู
อ๋อ
เพราะหน้าพี่ยามันหน้าไทยไง อ่ะไม่เคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยววันเกิดพี่ยาแต่งชุดที่ไม่เคยใส่
จุงกระเบนน่ะเหรอ
ไม่เอา
อ้าวชุดไทยจุงกระเบนไง
ไม่จูงเนาะ ชุดไทยจูงกระเบนก็คือจูงกระเบนพี่เอก
จุงกระเบนกับใครอ่ะ
พี่ยาน่ะใส่จูงกระเบนไม่ได้
หรอ
อ้วน มันอ้วนไงยิ่งใส่จูงกระเบนยิ่งอยู่ไม่สวย เดี๋ยวจะใส่ชุดไม่บอก ไม่บอก ยาดมมาดามเก่ง ไปร้านกาแฟ วันนี้กินกาแฟไปแก้วหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ถ้ากินแก้วสองพี่เอกไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนวันนี้
มีคนถามว่าพี่ยากินกาแฟยังเมื่อเช้ามีคอมเมนต์มา
กินไปแล้ว ถึงได้เดินได้ไงเมื่อเช้านี้เดินไม่ไหวเลยนะไม่ได้กินกาแฟพอกินกาแฟไปดีดเลย มา
วันนี้นะยาขอถ่ายรูป เดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายฮะ
ถ่ายไหนนะ
มาจากพิจิตร คนเคยมาครั้งแรกนะ
ไปข้าวแตน ข้าวแตน กาแฟกาแฟ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
มา
ติดเลขเก้าเพราะชื่อร้าน เก้า
ขอบคุณค่ะพี่
ไป นี่ร้านนี้มาแล้วพี่เอก ร้านนี้กลับมาแล้ว ร้านนี้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วร้านราชบุรีเนี่ยเขาสบายดีแล้ว
ไปยังชั่วแล้วใช่ไหม
แล้วมาทุกวันเลยเขาบอกเขาจะมาทุกวันเลยนะเฮ้ยมาทุกวันปะเนี่ย หายแล้วเหรอ
ยังไม่หาแต่ก็มาให้เขามา
ฮะ มาได้เหรอ
รอลูกชิ้นยกต้นป่ะ
มาได้แน่นะ
รอป้ายครับรอป้าย
นี่
ชิ้นยา
กลับมาแล้วร้านนี้โปรโมทให้เขาหน่อย ร้านนี้มาแล้วร้านราชบุรีเค้ก10 บาทอ่ะ ที่ขายดีที่สุดอ่ะ เนี่ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะร้านนี้อยู่ตรงล่างอยู่ตรงร้านกาแฟอยู่ตรงร้านกาแฟนะ ไปจะหมดแล้วเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย เออ
พี่ยาขอถ่ายรูปกับแม่หน่อย
เฮ้ยร้านนี้น่ากินน่ะ
ซื้อไป
ขอแม่ถ่ายรูปหน่อยค่ะแม่
กิน
แหม เห็นเสียงเจ้าเจ้า ดู TikTok อ่ะฮะ มา
นี่
ซื้อแล้ว450เนี่ย
ซื้อแล้ว450
พอลดให้
เห็นไหม ขายดีกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย ดูเดียวมาดูดิ วันนี้มากี่ตัว หกตัว หกตัว
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไปมาร้านนี้ต่อ ร้านโม ร้านแตงโมลูกอะไร10 บาท แตงโมลูกละ10 บาท4 ใบ35 บาทก็มี ร้านเส้นร้านเส้น ร้านนี้คิวยาวเลย ทอดมันคิวยาว ทอดมันอยู่นี่ มา หมูปิ้งโบ๊ะบะหมูปิ้งบะน่ากินน่ะ อันนี้น่ากิน เนาะ
บาทข้าวเหนียว5 บาทเลยจ้า
ฮะ น่ากินกว่า
บาทข้าวเหนียว5 บาทเลยนะคะ
แล้วสวัสดีค่ะ สวยเนาะ
ข้าวผัดปู ข้าวผัดปู เอาบังไปไหน ข้าวผัดปูขายดี เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ที่มันมีแบบหนูเอามาคนเอาไปทำยำไปทำของแมวอ่ะ เอ๊ะสวยๆหนูมีเยอะ
เขาบอกว่าอยากกินทุเรียน
เนี่ยรอพี่ยาเป็นอันเล็กๆเนี่ยไม่งั้นกินไม่หมด
นู่น
เออ
อันนั้นไปเอามาเร็วเร็ว
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งแค่นี้นะ
เร็ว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 
เดี๋ยวจะเอาละ20 บาทไม่เอาเอา20 บาท
เอาเม็ดนั้นมาชิมนี่นะหนูเม็ดนั้นเม็ดเล็กอะเอาเม็ดเล็กเม็ดเล็กเม็ดเล็ก
ต้องกินไม่หมดเราต้องเอาแบบ
โอ้ย